พ่อแม่พี่น้องวันนี้เรามาอยู่ใน คุณโจรกันดีกว่า เพราะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาใช้ก็เลยเอามาใช้เสียหน่อย โอ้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 เหมือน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 จะมีโปรมาแถวนี้ อืม บอทมันเก่งขึ้นน่ะ บอทมันเก่งขึ้นอ่ะปกติคือแบบ พอเราพ้นระยะมันไปปุ๊บใช่ไหมมันจะแบบ มันจะไม่สนใจเราเลยอ่ะอันนี้คือแบบมันตามติดเลยอ่ะ อันนี้คือมันตามติดเลยอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรแต่วิ่งไปเรื่อยๆมันไม่ตีนะ อย่าหยุดก็พอ อย่าหยุดก็พอเข้าใจไหมพี่อย่าหยุดก็พอไปละ พี่ไปล่าคนอื่นมั่งก็ได้พี่ ไมาต้องล่าผมทำไมพี่เจาะจงผมอะอยากจะรู้จริงๆอืมหลบมาหลบหลังไม้หลบหลังไม้ อ๋อไปล่าคนอื่น คือถ้าเราไม่อยู่ในระยะมันจะไม่ตีเรานะแต่ถ้าเราอยู่ในระยะมันอะมันจะมาหาเรา แต่เมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเวลาเราสตันไม้ปุ๊บเราต้องรีบออกไปเลยอะคือแบบต้องรีบหนีเลยอะ ทำไมรู้สึกเหมือนพี่เขาอยู่แถวนี้ ทำไมรู้สึกเหมือนพี่เขาอยู่แถวนี้ พี่พี่ไปที่อื่นได้ไหม โอ้มาแล้ว อืม ไม่ให้ทำหรอกไม่ให้โจมตีเราหรอก เดี๋ยวรออีกอันหนึ่งเดี๋ยวรออีกอันหนึ่ง โอ้ยอือหือ เกมกระตุกเกมกระตุก อืมเกมกระตุกไปละมาอยู่ละ มาอยู่ละโดน มาอยู่ละเดี๋ยวโดน เดี๋ยววิ่งไปหาเข็มฉีดยาฮิวตัวเองดีกว่า ไม่งั้นโดนสอง damage แล้วมันจะไม่ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปฟาดบอท เดี๋ยวมันก็ไปฟาดบอท คือปกติอะอะไรไงพูดปุ๊บก็โดนเลยได้คาถานักมายากลดีกว่าไม่มี เนี่ยคือเวลามันตีคนหนึ่งปุ๊บมันจะไล่อีกคนหนึ่งเลยอะ เพื่อนฮิวให้หน่อยรู้ว่าเป็นบอทแต่ฮิวให้หน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย เดี๋ยวผมไปฮิวคนนู้นต่อ อยู่ไหนอะ เพื่อนอยู่จังใส เดี๋ยวไปหาหัวขโมยคนหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปหาหัวขโมยคนหนึ่งก่อน รู้สึกว่าจะวิ่งอยู่แถวนี้แหละ น่าจะโดนไล่อยู่มั้ง ใช่ไหมนะ น่าจะโดนไล่อยู่ เห็นฟ้าผู้ร้ายด้วยแผ่นไม้น่าจะโดนไล่อยู่แหละ เกมมันกระตุกจังเว้ยวันนี้ฝนตก อยู่ไหนอะ เพื่อนเราอยู่ไหนอะ ไม่ใช่อันนี้ ไอคนนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่าน่าจะอยู่แถวโน้น เพราะเห็นวิ่งกันมาทางนี้ ใช่ไหม อาจจะมาตรหากันอยู่แถวฝั่งนี้แหละ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ แมปก็ไม่ได้กว้างแต่หาเพื่อนไม่เจอเพื่อนไปไหนเพื่อนวิ่งอยู่ตรงไหนของแมป อยากจะรู้อยากจะรู้วิ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ อยู่ไหนวะเพื่อน เพื่อนอยู่ไส อ้าวล้มโอ้โหวิ่งอยู่นู่น แล้วชาตินี้จะเจอไหมเนี่ย ชาตินี้จะเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวรอช้อนเดี๋ยวรอช้อน พี่โจ๊กเกอร์มาได้เลย เดี๋ยวต้องทิ้งระยะห่างก่อน เดี๋ยวทิ้งระยะห่างก่อน โอ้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 หือ เกมติดอีกแล้วอะ คือมันก็ไล่เราจริงอ่ะ มันก็ไล่เราไม่สนเลยนะ ไม่สนอีกตัวเลยอ่ะ จิตใจทำด้วยอะไร จะฆ่ามาเพื่อ จะฆ่ามาเพื่ออะไรถามหน่อย ไม่เป็นไรแล้วนะครั้งแรก แต่บอทนี้มันก็โง่นะคือมันช่วยเราไม่ได้ แน่ไหมมันก็วิ่งอยู่แค่นี้แหละมันก็ช่วยเราไม่ได้ แน่ไหมมันก็ยืนแช่อยู่แค่นี้มันก็ช่วยเราไม่ได้ บอทปัจจุบันอ๋อได้ละ อืมฮิวเลย เดี๋ยวไปช่วยไอ้นู่นต่อ ฮิวได้แต่เวลากว่าจะช่วยมึงโคตรนาน โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อือหือแล้วทำไมมึงต้องวิ่งซ้อนกันด้วย ถามหน่อย อืมไปละ มาช่วยเราเพื่อน อืมไม่ต้องกลัวเราอยู่แล้ว มานี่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 มาวิ่งติดซอกกับผมมา อืมมานี่มา ลุงจุกเกอร์มานี่ จุกเกอร์มานี่ อืมมานี่ มานี่ หลบอยู่แค่นี้แหละ ยังมาไหม มันก็ยังมานะ มันก็ยังมานะประเด็นอะ มันก็ยังมานะ โจ๊กเกอร์มาดิโจ๊กเกอร์มาดิ อืม ไม่โดน แล้วไปตีใครกันนะ ตีชาวสวน อืมส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย เนี่ยมันคือมันก็ไม่สนหรอกนะคือแบบเวลามันเจอเหยื่อมันปุ๊บมันจะไม่สนเลย นี่คือข้อเสียของบอทตอนปัจจุบันเนี่ย ทนายฮิวเรียบร้อย กูจะได้ฮิวใครสักคนไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนดีไม่ดีไม่ได้ฮิวด้วยวันนี้ คือยังไงมันก็ไม่สนเราอยู่แล้วอะ โอ้โหบอท แม้บอทจะเก่งขึ้นแต่ความโง่ก็ยังเท่าเดิมคือวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ตีไม่ได้จนกว่าเราจะไปติดอะไรสักอย่าง นี่เลือกความยากระดับกลางพอเนี่ย บอทดูเก่งจัง คือจังหวะนี้คือคนตีได้นะ ถ้าเป็นผมอ่ะ มาแผ่นไม้ วิ่งกันยาวมากอ่ะนั่นไงโดนเลย เดี๋ยวรอช้อนเดี๋ยวรอช้อน เดี๋ยวผมดูก่อนโจ๊กเกอร์จะวิ่งไปทางเดินไปทางไหน โอเคเดินไปทางโน้นเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย แม้บอทจะช่วยโคตรนานเออ หิวก่อนเอมม่าหิวก่อน หิวมาไอเอมม่าหิวก่อน หิวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งถอด หิวก่อน นี่หิวก่อนดิ ไม่หิวก็ไม่หิวภารกิจคงไม่ภารกิจคงเฟลอ่ะ เดี๋ยวแถวโน้นก็ต้องมีคนโดนตีอีกเชื่อไหม อืมฮิวก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันอีกที นี่ผมไปทางนู้นแล้วกัน เผื่อจะได้ฮิวทนายสักคน จะได้แบบภารกิจของโจรจะได้เสร็จด้วย ล้มเลย ทนายคนเดิมปะ ถ้าคนเดิมนี่คือช่วยไปก็เปล่าประโยชน์แล้ว ไปดูกัน คนเดิมหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คนเดิมก็จะได้ไปช่วย แล้วก็ไปฮิวด้วย อ๋อ ยัง ยังไม่ใช่คนนี้ ยังไม่ใช่คนนี้ เดี๋ยวเราฮิวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โจ๊กเกอร์มาทางนี้ โจ๊กเกอร์มาทางนี้ อ้อม อย่างนี้ต้องอ้อม อย่างนี้ต้องอ้อมเสียหน่อย อืม ฮิว ฮิว ฮิวก่อน ภารกิจจะได้เสร็จเสร็จ จะได้จบจบ ภารกิจสักตวง ต้องให้เสร็จ ต้องให้เสร็จให้ได้ ปัจจุบันเนี่ยภารกิจอะ โอเค สำเร็จละภารกิจ เหลือแค่ต้องรอดอย่างเดียว ก็ต้องรอดก็ได้ ชนะก็พอ หัวขโมยวันนี้แต่งตัวโคตรแซดเลย ให้เข้ากับเค้ก <laughs> โอ้โห ปิงขึ้นตอนนี้แบบช่วงจังเวลาสำคัญตลอดอะ บางครั้งคือแบบ เวลาเราเป็น hunter เงี้ย อื้อหือ จะตีได้แล้วอะ เหลือแค่คนเดียว โอ้โห ปิงขึ้นทีปุ๊บ เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ งานเข้าแล้วครับงานนี้ อ่ะ ผมไปละ ภารกิจผมก็เสร็จละ ผมก็ช่วยคนไปเรียบร้อยละ บอทอีกตัวก็น่าจะรอด ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน อ่ะดูไม่ได้ แสดงว่ารอดด้วยกัน โอ้โห เกมนี้เป็นอะไรที่สนุกมาก มั้ง